Facebook Car Spotting Thailand ได้เปิดเผยประสบการณ์ของผู้ใช้รถรายหนึ่ง ระบุว่าสืบเนื่องมาจากวันที่ 19 เมษายน ผมได้ขับรถไปคร่อมท่อนไม้บนถนน แล้วท่อนไม้ดันติดคานด้านหลังทำให้ท่อนไม้ไปขัดกับล้อหน้า รถยางแตก ท่อนไม้ติดกับคานด้านล่างไม่สามารถขยับไปไหนได้ ผมติดต่อประกันให้รถไปที่ศูนย์สุโขทัย เนื่องจากรถผมเป็นเคสแรกที่ส่งซ่อมที่ศูนย์สุโขทัยทำให้การประสานงานค่อนข้างช้า ช่วงแรกทางช่างประเมินว่าอาจจะแค่เปลี่ยนคานด้านล่าง แต่ต้องรอประเมินแบตอีกที 9 พฤษภาคมผมโทรไปสอบถามทางศูนย์ ศูนย์บอกว่าประเมินราคาส่งให้ทางประกันไปแล้ว ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว รอประกัน CF ผมโทรไปหาประกันต่อ ทางประกันแจ้งว่ารถผมเป็นคันแรกที่ต้องเปลี่ยนแบต ทางศูนย์ยังไม่ได้แจ้งอะไร ราคาคร่าวๆคือ 540,000 บาท ทางประกันยังไม่ได้บอกผมว่าต้องจ่ายยังไง ตอนนี้กำลังส่งเรื่องไปทางศูนย์ใหญ่อยู่ ตอนนี้งงมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ขับไปชนขอนไม้ ผมไม่ได้ใช้ความเร็วมาก ไม่น่าจะเกิน 60 ด้วยซ้ำ เพราะมันเป็นทางเลี้ยวเกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว ตอนนี้ได้แต่รอให้ทางประกันแจ้งว่ายังไงกันแน่ ถ้ามีความคืบหน้าจะอัปเดตอีกที โดยจากรูปจะเห็นได้ว่าด้านหน้าผมไม่มีรอยอะไรเลย รถคล่อมไปพอดี แต่มันดันติดคานด้านล่างแทน นอกจากนี้ได้ระบุอีกว่าในที่สุดก็ได้รู้ราคาแบตของแมวสักที มูลค่าครึ่งหนึ่งของตัวรถไปเลย ใครจะพาน้องปีนหลังเต่าชันๆ หรือเนินมีมุมแหลมคงต้องเอียงเข้าให้ดี จะขับรูดทิ้งขว้างแบบอีโก้คาร์ไม่ได้แล้ว